โครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยหลวงตอนล่างจังหวัดหนองคาย
ตอนนี้
ยังไม่เสร็จ
ตอนนี้คืบหน้าไปแล้ว
80%
แต่ถ้าแล้วเสร็จในปี 69
จะเป็นจังซี่
อู้หู
ดีจังเลยแต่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 จำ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  ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ น้ำมี
ชีวิตมี
น้ำสิ้น
ชีวิตศูนย์
ก็เป็นไปดังนั้นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นการพัฒนา แหล่งน้ำเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภค สำคัญยิ่งเลยคือเรื่องของเกษตรกรรม หลายท่านนะครับผ่านเส้นทางนี้หนองคายบึงกาฬมองเห็นการก่อสร้างแต่ว่าไม่สามารถอ่านทันแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ แล้วเขาก็ทำมาตั้งแต่ปี 61 นะ61 แล้วจะแล้วเสร็จในปี 69 ซึ่งนั่นจะเกี่ยวกับข้องกับพี่น้องพื้นที่เกษตรกรรม ประมาณ 300,000 ไร่เศษทั้งหนองคายแล้วก็จังหวัดอุดรธานี แต่หลายคนสงสัยว่า มันเกี่ยวกับโขงชีมูลสมัยรัฐบาลก่อนๆนู้นไหมก็พื้นที่เดียวกันครับแต่ปรับรูปแบบแล้วก็ ปรับ วิธีการใช้ใหม่นะครับให้มันเกิดความใหม่ขึ้นมาแล้วก็ทันสมัยเรียกว่าสมบูรณ์แบบปี 69 ได้เห็นกันแน่นอน สายน้ำนี้สายน้ำโขงนะครับ ที่ถูกชักพาเข้ามาในบ้านเราก็จะไปช่วยพี่น้องเกษตรกรรม 300,000 กว่าไร่ ต้องถามผู้อำนวยการนะครับซึ่งท่าน ดูแล โครงการนี้ ว่าการก่อสร้าง การนำน้ำโขงเข้ามาและทำโครงการนี้มันคืบหน้าไปมากน้อยแค่ไหนครับท่านครับ
ครับ ผมสุนทรคำศรีเมืองนะครับผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างขนาดใหญ่ที่ 5 สำนักพัฒนาแหล่งน้ำกรมชลประทานนะครับผมขออนุญาตเรียนโครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยหลวงตอนล่างนะครับสำหรับโครงการนี้เป็นความหวังของพี่น้องชาวจังหวัดหนองคายและจังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งโครงการนี้ถ้าเราดำเนินการแล้วเสร็จนะครับจะสามารถลด พื้นที่น้ำท่วมได้ประมาณ 50,000 ไร่นะครับซึ่งโครงการตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่แล้งซ้ำซากแล้วก็ท่วมซ้ำซากนะครับพูดง่ายเป็นโครงการที่ สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเหมือนลักษณะโครงการอเนกประสงค์นะครับก็คือสามารถ สูบน้ำออกสามารถสูบน้ำเข้านะครับนำน้ำจากแม่น้ำโขงเข้ามาใช้ในพื้นที่บ้านเราได้นะครับกรณีน้ำท่วมเราก็สามารถ ระบายน้ำจากน้ำใน เขตจังหวัดอุดรจังหวัดหนองคายออกนอกประเทศเราได้นะครับซึ่งเรามีเป้าหมายว่าเราจะพัฒนาพื้นที่ชลประทานเนี่ยทั้งหมดประมาณ 300,000 ไร่นะครับหากดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ยความหวังที่เราคาดหวังไว้ว่าหลังปี 2569 จะแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้เนี่ยเราก็เชื่อว่าเราจะสามารถดำเนินการได้สำเร็จครับ
ครับ ส่วนความล่าช้าจากเกิดโรคระบาดโควิดในช่วงที่ผ่านมาณบัดนี้ไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคปัญหาแล้วใช่ไหมครับ
ในช่วงที่ผ่านมานะครับ เราต้องยอมรับว่าทั่วประเทศทั่วโลกนะครับเราเกิดปัญหาวิกฤตในเรื่องของโควิด -19 ทำให้การดำเนินงานของเราต่างๆเนี่ยล่าช้าไม่เป็นไปตามแผนนะครับเกือบ3 ปีที่เราไม่สามารถดำเนินการได้ตามแผนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนี่กรมชลประทานก็ได้เร่งรัดดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมพื้นที่การเตรียมในเรื่องของแบบก่อสร้างนะครับเพื่อที่จะดำเนินการในช่วงปีถัดๆมาเนี่ยให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับนะฮะถึงแม้ว่าเป้าหมายของเราที่ผ่านมาเนี่ยเป็นไปตามแผนและล่าช้าไปบ้างนะครับแต่จากนี้ไปเราก็จะเร่งรัดให้มากที่สุดเท่าที่จะดำเนินการได้ครับ
ครับ ถามผอ.อีกนิดนึงว่า โครงการนี้มีแต่คน ยกมือสนับสนุน มีบ้างไหม2 คน 3 คนมายกป้ายคัดค้านมีไหมฮะ
ก็โดยส่วนใหญ่นะครับ ในพื้นที่นี้นะครับ ก็จะมีบ้างแต่ว่าก็น้อยนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่นี้ได้รับความ เดือดร้อนจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นท่วมหรือแล้งนะครับแต่ว่าก็ยังมีบ้างเนื่องจากว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่นี้ก็ยังมีความต้องการในเรื่องของความคุ้มค่าในการชดเชยค่าเวนคืนที่ดินนะครับแต่กรมชลประทานเองก็พยายามที่จะชดเชยให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยให้กับคุ้มค่าให้เกิดความคุ้มค่ากับพี่น้องมากที่สุด
ครับ
ตามระเบียบของทางราชการ
ครับก็
นะครับ
ปัญหามีไม่แก้ก็ต้องแก้กันไปอะเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็วันนี้มีผู้นำท้องถิ่นนะครับถึง3ท่านด้วยกัน มาร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับ ท่านนายกอบต.วัดหลวงเนาะ พี่น้องประชาชนใน ละแวกนี้ประมาณกี่ครัวเรือนครับของอบต. วัดหลวง
ทั้งหมด การปกครองของ ตำบลวัดหลวงมีทั้งหมด 16 หมู่บ้าน 2,700 หลังคาเรือนครับผมครับ ซึ่งมีพื้นที่ ทั้งหมด 64 ตารางกิโลเมตรนะครับ ก็ 3 ส่วนเป็นพื้นที่การเกษตรครับผมครับ
แล้วพี่น้องเราพออกพอใจมากน้อยแค่ไหนเมื่อ โครงการนี้นะครับแล้วเสร็จ จะเป็นประโยชน์กับเขามากมายแค่ไหนครับ
ครับวันแห่งการรอคอยของโครงการนี้ก็มาถึงนะครับเพราะว่าโครงการนี้ก็ จะเริ่มมาตั้ง20 ปีแล้วนะครับ
ครับ
ก็เพิ่ง มาเอาจริงเอาจังภายใน 5 ปีนี้นะครับปีนี้ก็เป็นปีที่ 5 นะครับ ก็ ชาวตำบลวัดหลวงนะครับก็มี ความภูมิใจนะครับที่มี สถานที่ ที่สำคัญเกิดขึ้นนะครับใน ตำบลของเราแล้วก็จังหวัดหนองคายครับ
พอใจเนาะ
ครับพอใจมากครับผมครับ
พี่น้องประชาชนพอใจและอยากได้มานานแล้ว
ครับอยากได้มานานแล้วครับ
โอเค
รอคอยมานานแล้วครับผม
ได้เอามาท่านนี้นะฮะ อบต.อะไรนะครับ
ชุมช้างค่ะ
อะไรช้าง
ชุมช้าง
ชุมช้างโอ้
สมัยก่อนน่าจะมีช้างเยอะ
เนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
ก็ นายกอบต.ชุมช้างนะครับ
ค่ะ
ท่านก็อยู่ที่นี่ด้วยเนาะ
สำหรับตำบลชุมช้างนะคะเป็น อยู่ช่วงระหว่าง ปาก กับท้ายนะคะอยู่กึ่งกลางของโครงการนี้
ปากกระท้าย
ก็สอบถามประชาชนก็พอใจค่ะตั้งแต่สมัยโขงชีมูลเขาว่าน่าจะ แต่มันพักไปอีกครั้งหนึ่งค่ะพอมาถึงโครงการนี้เริ่มขึ้นอีกเขาว่าเออใช่ คงเป็นการตอบโจทย์ที่ดีของชาวบ้านนะคะเพราะรู้สึกมันจะท่วม ซ้ำซากแล้วก็ แล้งซ้ำซากค่ะพื้นที่ของตำบลชุมช้างที่อยู่ในเขตห้วยหลวงนี้8หมู่บ้านซึ่ง น้ำท่วมที่ผ่านมานะคะประมาณ 6,000 กว่าไร่ค่ะ ท่วมเดี๋ยวนี้เน่าหมดแล้วค่ะ ก็ดีใจค่ะแต่มันมีปัญหาว่าช่วง ก็คุยกับท่านนายช่างใหญ่ประจำว่าชาวบ้านทำไมทางนี้ไม่ปล่อยน้ำทางนั้นทำไมปล่อยน้ำมาอยู่อย่างนี้แหละค่ะน้ำมันหนุนกันนะคะก็เป็นปัญหาช่วงที่น้ำท่วมนะคะ แต่ถ้าโครงการนี้สำเร็จนะคะ คิดว่าประชาชนพอใจค่ะในสิ่งที่จะได้รับตามมาเพราะว่า มันหมายถึงวิถีชีวิตของ เกษตรกรที่จะดีขึ้น ผลผลิต ในช่วงฤดูแล้งก็ได้ฤดูฝนก็ได้นะคะ
ได้
มันจะมีการปรับ การจัดระดับน้ำในแต่ละช่วงฤดูนะคะก็ชาวบ้านฝากมาบอกว่าเขาชอบพอใจตรงนี้ค่ะที่จะได้รับผลประโยชน์ค่ะ
อีกท่านหนึ่งนะครับต้องถามความรู้สึกว่าเมื่อน้ำมีน้ำมาเนี่ยจะเกิดสิ้นสิ่งต่างเหล่านี้ ดีต่อลูกบ้านเสียงลูกบ้านว่าไงครับ
ครับก็เป็นโครงการที่ชาวบ้านรอมานานครับมีความหวังมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่นะครับที่รัฐบาลได้มีการพยายามที่จะแก้ปัญหาเรื่องแหล่งน้ำนะครับพื้นที่ตำบลนาหนังนะครับ 70,000 กว่าไร่นะครับ112 ตารางกิโลเมตรเนี่ยเป็นพื้นที่แหล่งน้ำขนาดใหญ่นะหลายแห่งนะครับรวมๆกันแล้วกว่าหมื่นไร่นะครับอย่างเช่นปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เรียกว่าฝนฟ้า ตกหนักเป็นพิเศษเนี่ยจะทำให้เกิดน้ำท่วมมันจะเกิดปรากฏการณ์อย่างเงี้ย10 ปีต่อครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าโครงการนี้แล้วเสร็จนะครับเราก็หวังว่าน้ำท่วมซ้ำซากเนี่ยจะหายไปนะครับแน่นอนว่าพี่น้องประชาชนก็ รอคอยนะครับโครงการที่จะดำเนินการให้มันแล้วเสร็จนะครับส่วนปัญหาอีกเรื่องหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องแล้งซ้ำซากนะครับนั่นเป็นปัญหาที่ได้รับผลกระทบทุกปีเลยนะครับเราก็ พี่น้องประชาชนในตำบลนาหนังนะครับรวมถึงผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับก็พร้อมอำนวยความสะดวกให้กับกรมชลประทานนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดำเนินการทุกอย่างจะเป็นไปตาม ระเบียบที่เรียบร้อยนะครับแล้วเสร็จเร็วที่สุดครับผม
น้ำมีน้ำมา
ประชาเป็นสุข
ถ้าน้ำมามากไป
ประชาก็ต้องเป็นทุกข์ <laughs> เพราะนั้น ทำยังไงจะจัดสรรนะครับน้ำให้อยู่ในเกณฑ์พอดีซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ยากเต็มทีเหมือนกันแต่เขาก็ต้องทำได้เพราะ เจ้าหน้าที่ที่นี่เจ้าหน้าที่ของกรม
ชลประทาน
<laughs> น้ำมามากเราก็ระบายออกไปถ้าน้ำมันแรงเราก็ดึงมันขึ้นมาใช่ไหมครับ ใช่ <laughs> อันนี้ไม่ใช่สายมู ไปเดมาเสกมาเป่าแต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้ว ตรงนี้นะครับอำเภอโพนพิสัยของจังหวัดหนองคาย แล้วก็การประสานความร่วมมือกันระหว่างตัวแทนของภาครัฐคือกรมชลประทาน กับตัวแทนของรัฐบาลตัวแทนพี่น้องประชาชนอีกส่วนหนึ่งฝ่ายการเมืองนะครับท้องถิ่น3นายกอบต.ก็เห็นชัดว่าอ้าวเขย่าหน่อยครับเราร่วมมือกัน นะครับ อะไรก็ตามแต่ในโลกนี้ถ้าร่วมมือกันนะครับสิ่งจะดีนี้ร่วมกันมือกันให้ได้น้ำนะครับเพียง <laughs> เห็นผลทันตาไม่ต้องรอพญานาคเลยครับ <laughs> ให้กันเองเลย ปี69ยิ่งกว่านี้นะครับปี69แล้วเสร็จทั้งโครงการแต่ตอนนี้ก็ส่วนหนึ่ง 80% ของประตูระบายน้ำนี้อันนี้เป็นภาพจำลองเฉยๆเนาะ เย็นไหมครับท่านครับ
เย็นครับ
เห็นไหมครับ
ชุ่มฉ่ำครับ
<laughs> แล้งหาย ท่วมหายถูกต้องไหมครับ นี่คือสิ่งที่พี่น้องรอคอยกันนะครับแล้วก็ดื่มน้ำสาบาน โน่นฟ้า นี่ ดิน แล้วนั่น น้ำ ถ้า ฟ้าดี น้ำดีดินดีทุกอย่างก็ดี ปู่สวงบอกว่าภาษากัมพูชาบายจึกเตียง บายจึกเตียงก็คือน้ำดีดินดีแถวในชีวีพี่น้องก็จะอยู่เป็นสุขแม่นบอ
แม่น
น้องคายบานชันเดี๋ยวนี้มัน เจริญมีทุกสิ่งให้เพลิดเพลินให้คุณเดินต่อไป จะข้ามเวียงจันทร์หรือมันก็ง่ายเหลือใจมีทางรถยนต์รถไฟข้ามมาข้ามไปได้ทุกนาที <laughs> น้องคายเวียงจันทร์สุดจะสั้นคำบรรยายเที่ยวต่างประเทศเที่ยวนะคุณนายสะดวกสบายไปทุกสิ่ง ของฝากติดมือ น่าซื้อจริงๆคนน้องคายน่ารักยิ่งขอเชิญชายหญิงเที่ยวให้สบาย อ้าวขอให้หนองคายจง และขอให้โครงการ
ห้วยหลวงตอนล่าง
จงสำเร็จโดยไว <laughs> พี่น้องประชาชนจะได้มีความ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง